ผู้ที่หมั่นในการศึกษาเล่าเรียน ก็จะเป็นคนที่ มีความรู้ และมีการพัฒนาตัวเอง อยู่ตลอดเวลาอย่างสม่ำเสมอ จึงเป็นการพัฒนาตนเอง ที่ดีสำหรับบุคคลที่ใส่ใจใฝ่ในการศึกษาเรียนรู้ เมื่อมีการศึกษาเรียนรู้แล้ว รู้หลักวิชาการ ความรู้ในด้านต่างๆ ที่ได้ศึกษามา และสามารถที่จะนำมาประพฤติปฏิบัติ ให้เกิดประโยชน์ ให้เกิดบุญ เกิดกุศล ตั้งแก่ตนเองและผู้อื่น อย่างนี้จึงเรียกได้ว่าเป็นผู้ที่ สามารถพัฒนาตนเองได้ การพัฒนาตนเองให้มีจิตใจที่ สูงขึ้น ให้เป็นมนุษย์ ผู้ที่ มี การพัฒนา ทั้งทางด้านร่างกายและก็จิตใจ จึงเรียกได้ว่าเกิดมาเพื่อพัฒนา ชีวิตของตัวเองให้ดีขึ้น เกิดมาเพื่อพัฒนา บุญกุศล แล้วก็ บุญบารมีให้กับตัวเองให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นเอง เมื่อมีการพัฒนาอย่างนี้แล้ว ตัวเราเองก็สามารถที่จะกำหนดได้ว่า เรา ย่อมที่จะฟังสิ่งใดที่เป็นบุญเป็นกุศล และเป็นประโยชน์ได้บ้าง และสิ่งใดที่เราไม่ควรที่จะฟัง แล้วก็สามารถแยกแยะได้ว่าสิ่งใดที่เราควรพูด พูดไปแล้ว เป็นไปเพื่อบุญกุศล หรือเป็นไปเพื่อบาปอกุศล เป็นสิ่งที่ไม่ควรพูด เมื่อเราสามารถจำแยก จำแนกแยกแยะได้อย่างนี้แล้ว เราก็สามารถกำหนดได้ว่า สิ่งใดที่เรา ฟังแล้วเป็นประโยชน์ เป็นบุญเป็นกุศล เราก็เลือกฟังในสิ่งที่เป็นประโยชน์เหล่านั้น แต่สิ่งใดที่เราฟังแล้ว หรือว่าพูดแล้วไม่เป็นบุญ ไม่เป็นกุศล ไม่เป็นประโยชน์ เราก็ไม่ฟัง หรือแม้ได้ยินเราก็ ปล่อยให้มัน มีความ แตกดับไปตามธรรมชาติตามเหตุตามปัจจัย โดยที่ไม่เอาสิ่งที่ไร้สาระ ไม่เป็นประโยชน์ ไม่เป็นบุญ ไม่เป็นกุศลเหล่านั้นแหละ ให้หายแตกดับไปตามเหตุปัจจัยและกาลเวลา เมื่อเราทำได้อย่างนี้แล้ว ชีวิตของเราก็จะ เบาสบาย ปลอดโปร่ง ไม่เศร้าหมองไปด้วยอุปกิเลส ความคิดที่ไม่ดี คำพูดและการกระทำที่ไม่ดี ชีวิตของเราก็จะสงบ